คู่นี้ก็ถือว่าเป็น setting ที่สวยงามเช่นเดียวกันนะครับต่างหู setting ทรงหยดน้ำนะครับผมทั้งพลอยแล้วก็ดีไซน์ของหน้าต่างหูเลยนะครับผมจะแจ้งรายละเอียดและราคาโปรโมชั่นไว้ท้ายคลิปนะครับเรามาดูรายละเอียดกันครับคู่นี้เป็นต่างหูทรงหยดน้ำนะครับผมประดับล้อมด้วยเพชรทั้งหมด 80 ต่างด้วยกันนะครับผม setting โดยรวมจะเป็นทรงแบบนี้นะครับเวลาเรามองด้านข้างทรงต่างหูเขาจะเป็นทรงแบบนี้นะครับชิ้นงานเข้ามาด้วยแป้นเสียบกลมแบบนี้ทั้งคู่เลยนะครับตัวเรือนทอง 18K นะครับน้ำหนัก 7.9 กรัมนะฮะขนาดความกว้างด้านหน้าต่างหูประมาณ1เซนครึ่งนะครับในส่วนของความสูงก็เกือบ2เซนติเมตรนะครับผมเพื่อให้เห็นภาพผมจะเทียบกับเหรียญ1บาทก็ประมาณนี้เลยนะครับลูกค้าที่สนใจชิ้นงานอย่าลืมดูขนาดไซส์บนหน้าจอนี้กันก่อนนะครับถือว่าเป็นต่างหูที่เหมาะเป็นของขวัญต้อนรับปีใหม่นี้เลยนะครับผมใครที่สนใจก็สามารถแคปรูปพร้อมราคาโปรโมชั่นที่อยู่บนหน้าจอนี้ทักไลน์ร้านเพชรพลอยมิสวันของเรากันได้เลยนะครับ